Everyone. They're gone.
หลังจากที่Bandai Namco พยายามที่จะพาซีรีส์ Tales ไปยังทิศทางใหม่ๆ มาหลายภาค แต่สุดท้ายก็ยังไม่สามารถก้าวข้ามสู่สำเร็จแบบเดิมๆได้สักที และภาคล่าสุดที่ถือเป็นภาคที่ 17 ของแฟรนไชส์กับการเดินทางอันแสนยาวนานตั้งแต่ภาคแรกเมื่อปี 1995 ที่ถือเป็นอีกหนึ่งซีรีส์เกม JRPG ที่อยู่คู่วงการ โดยภาคนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หลังจากห่างหายจากภาคหลักไปถึง 5 ปี ตั้งแต่การนำเสนอภาพ Engine ที่ใช้พัฒนา ธีม ไปจนถึงระบบต่างๆในเกม ก็มาดูกันว่าทีมงานจะพาซีรีส์ Tales ไปต่อในทิศทางใด และจะยังคงเติมเต็มความคาดหวังให้กับแฟนๆ ได้ดีแค่ไหน พร้อมกับเปิดรับแฟนๆ หน้าใหม่ได้หรือเปล่า ใน
Looks like we've got our work cut out for us.
Tales of Arise Review เรื่องราวใน Tales of Arise จะเกิดขึ้นที่ดินแดนดาน่า โลกที่ถูกรุกรานโดยอาณาจักรเรนามาเป็นเวลาช้านาน โดยชาวดาน่าทุกคนจะถูกบังคับให้กลายเป็นแรงงานทาสจนกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว เราจะได้รับบทเป็นชายสวมหน้ากากเหล็กปริศนา หนึ่งในทาสของเรนาผู้สูญเสียความทรงจำ และที่สำคัญคือไร้ความรู้สึกเจ็บปวด จนวันหนึ่งได้มาเจอกับชิออน สาวลึกลับชาวเรนาที่ถูกไล่ล่าจากพวกเดียวกัน แล้วเรื่องราวก็พาให้ทั้งคู่ต้องออกประจนภัยร่วมกันที่แม้จะมีเหตุที่แตกต่าง แต่มีเป้าหมายเดียวกันคือโค่นล้มระบอบการกดขี่ที่เป็นอยู่นี้ให้ได้ เกม RPG ที่ดีต้องมีองค์ประกอบหลัก คือการเล่าเรื่องที่น่าติดตาม และต้องนำเสนอผ่านตัวละครที่น่าสนใจ ที่การประจนภัยตลอดเรื่องราวหลักประมาณ 45-50 ชั่วโมง ใน Tales of Arise ก็ถือว่าถ่ายทอดออกมาได้อย่างครบถ้วน แม้ว่าจริงๆ แล้วสิ่งเหล่านี้จะเป็นจุดเด่นของ Tales Series มาตั้งแต่ไหนแต่ไร แต่บอกเลยว่ารอบนี้ถือว่าทีมงานได้พัฒนาต่อยอดขึ้นไปอีกขั้น จากเรื่องราวกึ่งๆอนิเมะแบบแต่ก่อน มาเป็นสิ่งที่ดูทะเยอทะยานและ real มากขึ้น ทั้งการยกเอาประเด็นเรื่องการเหยียดเชื้อชาติ การกดขี่ และเผด็จการมาช่วยขับเคลื่อนเรื่องราว รวมไปถึงส่งต่อมายังการพัฒนาของตัวละคร และการตัดสินใจทำสิ่งต่างๆของพวกเขาอีกด้วย จากธีมของเกมที่ดูน่าอึดอัด ปาร์ตี้ของเราที่ขยายขึ้นเรื่อยๆ ที่แต่ละตัวก็เต็มไปด้วยอดีตอันขมขื่น ที่ค่อยๆ หลอมรวมเป็นความสัมพันธ์ทำให้ภาคนี้อัดแน่นไปด้วยอารมณ์ที่เข้มข้นกว่าที่ผ่านมา และยิ่งถ่ายทอดผ่านบทสนทนาที่ลื่นไหล และ voice acting ที่ยอดเยี่ยม แม้จะไม่ได้เป็น full voice ทุกๆคำพูดก็ตาม แต่หากคุณเป็นคนที่ไม่ชอบบทสนทนาที่น้ำเยอะๆ ก็อาจจะเบื่อได้ แม้ว่าส่วนใหญ่เราจะสามารถเลือกข้าม หรือไม่กดเข้าไปฟังได้ก็ตาม แม้ว่าตัวเกมยังคงเอกลักษณ์ในการเล่าเรื่องผ่าน cutscene ที่เป็นแบบอนิเมะเหมือนภาคก่อนๆ แต่ Arise ก็พยายามเพิ่มความเป็นสากลมากขึ้น ด้วยการสลับการเล่าเรื่องด้วย in-game cutscene แถมยังใส่ช่วงที่คุยเป็นแบบกึ่ง comic visual novel เข้ามาอีก ที่แม้ว่าจะดูหลากหลาย แต่บางทีก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ ขณะที่เรื่องราวหลักของเกมจะพาเราไปยังพื้นที่ต่างๆ เกือบทั้งหมด แต่ side quest ก็ยังสามารถพาคุณไปยังพื้นที่ใหม่ๆได้ ที่ความน่าสนใจของภารกิจเสริมอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไปทำ แต่เป็นเรื่องราวปูมหลัง ความคิดเห็นของตัวละครที่จะได้เรียนรู้ หรือสถานที่ที่เราจะได้ไปเยือนมากกว่า จุดสังเกตสำหรับการทำ quest เหล่านี้ คือตัวเกมจะไม่ได้บอก recommend level ที่เหมาะสมสำหรับแต่ละงานทำให้บางครั้งผู้เล่นอาจจะต้องเสียเวลาไปตายฟรีๆก็ได้ นอกเหนือจากช่วงเวลาต่อสู้ เราจะได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการสำรวจโลกอันกว้างใหญ่ และเต็มไปด้วยสิ่งต่างๆ มากมาย ที่ถือว่ายกระดับจากภาคก่อนหน้าอย่าง Tales of Berseria ไปอีกขั้น ทั้งการอัดสิ่งต่างๆ เข้ามามากมาย ที่จะทำให้เราประหลาดใจ กิจกรรมเสริมที่หลากหลาย เส้นทางลับ หรืออุปสรรคที่เราจะผ่านไปได้ก็ต่อเมื่อได้รับความสามารถเฉพาะแล้วเท่านั้น รวมไปถึงความแตกต่างของแต่ละพื้นที่ การออกแบบเส้นทางที่ดูน่าค้นหา รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่เหมือนเป็นการเชื้อเชิญให้ผู้เล่น อยากจะออกไปสำรวจและผจญภัยนอกเส้นทางอยู่เสมอ อีกสิ่งที่ Arise ถือว่าทำออกมาได้น่าประทับใจมากๆ คือคอนเทนต์หลังจบเกม ไม่ว่าจะเป็น side quest สำหรับผู้เล่นเลเวลสูงๆ หรือบอสโหดๆ และอื่นๆ อีกมากมาย ที่ไม่ใช่แค่การต่อสู้ แต่ยังมีกิจกรรมเสริมอีก ยังตกปลาหรือตามหานกฮูกเพื่อคืนสู่ป่า ที่มาพร้อมกับรางวัลและอีกหลาย ๆ อย่างที่แฟนๆ Tales ต้องปลื้มปริ่มอย่างแน่นอน
Those with power set the example, and those without it are forced to obey.
ตั้งแต่เปิดเกมขึ้นมาไม่กี่นาที Tales of Arise ก็สามารถแสดงพลังของ Unreal Engine 4 ออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการนำเสนอภาพที่สวยสดงดงาม ก้าวข้ามทุกๆ ภาคของแฟรนไชส์ทั้งตัวละครศัตรู และสภาพแวดล้อม ผสมเข้ากับ art style ที่เป็นเอกลักษณ์ ที่ดึงดูดผู้เล่นให้จมสู่โลกแฟนตาซีได้อย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ข้อสังเกตเดียวเลย คือตัวเกมจะเต็มไปด้วยวัตถุและพื้นผิวต่างๆ ที่จะป๊อปหรือโผล่ขึ้นมาเมื่อเดินไปถึงระยะให้เห็นอยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะสถานที่ขนาดใหญ่ แต่ก็แลกมากับ frame rate ที่ลื่นไหลทำให้เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ช่วยนำ Tales Series สู่ยุคใหม่ได้อย่างดี งานด้านเสียงของ Tales Series นั้นไม่เคยทำให้แฟนๆ ผิดหวัง และใน Arise ก็เช่นกัน ตั้งแต่ Soundtrack ที่โดดเด่นในทุกๆ เหตุการณ์ ไม่ใช่แค่เสียงดนตรี แต่ยังใส่เสียงร้องเข้ามาอีก ที่นอกจากจะไพเราะและน่าประทับใจมากๆแล้ว ยังส่งเสริมอารมณ์ให้แต่ละ location ได้อย่างดี บวกกับ voice acting ของแต่ละตัวละครที่ทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม จะมีข้อสังเกตอยู่บ้าง คือการตะโกนการใช้ท่าต่างๆ ระหว่างต่อสู้ ที่แรก ๆ อาจจะดูตื่นเต้นสะใจ แต่เมื่อเล่นไปนานๆ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเยอะเกินไปจนน่ารำคาญ
Frozen Hammer!
ด้วยงานภาพที่ถูกยกเครื่องใหม่ ก็ยังช่วยให้การสำรวจและการต่อสู้ดูยิ่งใหญ่อลังการขึ้น เต็มไปด้วยเอฟเฟกต์มากมาย แต่ยังคงความรวดเร็ว flow ที่ลื่นไหลและท้าทายในเวลาเดียวกัน ด้วยแกนหลักของระบบการต่อสู้ยังคงคล้ายคลึงกับภาคก่อนๆ ที่เมื่อเราวิ่งไปชนกับศัตรูใน map จะเป็นการตัดเข้าฉากต่อสู้ โดยเราจะสามารถเคลื่อนที่ในพื้นที่การต่อสู้ได้อิสระ และกดปุ่ม command ต่างๆ แต่ Arise ก็เพิ่ม layer เข้ามาช่วยยกระดับการต่อสู้มากขึ้น ที่แม้ช่วงแรกๆ จะเหมือนเป็นการรัวปุ่มทั่วๆไป ด้วยการโจมตีปกติ และต่อด้วยการใช้ Arts หรือความสามารถพิเศษในการต่อ combo แต่คราวนี้เราสามารถใช้ Ability จากสมาชิกในทีมคนอื่นได้ ที่ช่วยนำมาต่อยอดสร้างสรรค์เทคนิคการต่อสู้ได้ดีทีเดียว นอกจากนั้นยังถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยในการวางกลยุทธ์ โดยเฉพาะเมื่อต้องเผชิญหน้ากับบอส อย่างเช่นตัวละครที่เป็น mage สามารถร่ายเวทเพื่อแทรกแซงการโจมตีครั้งใหญ่ได้ ที่ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นมากๆ ที่จะต้องคิดให้ดีว่าเมื่อไหร่ควรจะใช้และใช้ความสามารถแบบไหน โดยผู้เล่นสามารถเลือก map Arts ได้ทั้งหมด 6 อย่าง ที่จะมีเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ โดยเราจะเรียนรู้ Arts ได้จากการปลดล็อกความสามารถผ่าน Skill Panel ด้วยคะแนนที่ได้มาจากการต่อสู้ และทำ quest ต่างๆ อีกสิ่งที่จำเป็นในการต่อสู้คือการกดหลบหลีกให้ถูกจังหวะ และถ้าหลบได้แบบสมบูรณ์ ยังเป็นการ slow down เวลาให้สวนกลับศัตรูได้อีกด้วย ผู้เล่นสามารถใช้สมาชิกในทีมได้ทุกคนที่แต่ละคนก็ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นระยะในการโจมตี หรือความสามารถพิเศษอื่นๆ ที่ช่วยในการต่อสู้ โดยเราสามารถเลือกสลับบังคับได้อย่างอิสระ หรือจะให้ AI เป็นคนบังคับก็ได้ ซึ่งผู้เล่นก็สามารถเลือกปรับกลยุทธ์เอง ว่าอยากจะให้ AI เพื่อนของเรานั้นเน้นไปทางไหน Gameplay ใน Arise เต็มไปด้วย mechanic และระบบใหม่ๆ มากมาย แถมยังใส่อัดเข้ามาตั้งแต่ช่วงแรก ๆ ของเกม ที่อาจจะดูล้นๆไปหน่อย แต่สำหรับศัตรูทั่วๆไป ผู้เล่นก็สามารถใช้การโจมตีปกติและหลบหลีกไปก่อนได้ แต่เมื่อเจอกับบอสนั้นก็เหมือนเป็นการยกระดับความยากในการต่อสู้ขึ้นทันที ทั้งความซับซ้อนในการเล่นและความยากของศัตรู และการที่เราสามารถจัดการมันได้ก็ให้ความรู้สึกสะใจมากๆ ทำให้ความท้าทายโดยรวมของเกมจะมีสลับสลับกันไป
That can't be. Look out!
Tales of Arise ถือเป็นการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ที่แฟนๆซีรีส์และแฟนๆ JRPG รอคอย ทั้งระบบการต่อสู้ที่ทำออกมาได้รวดเร็ว ลื่นไหล สนุกตลอดทั้งเกม การเล่าเรื่องและนำเสนอผ่านตัวละครที่ออกแบบมาได้อย่างยอดเยี่ยม แม้จะมีบางครั้งที่ดูยืดเยื้อไปสักหน่อย ภาพและเสียงที่ไม่ใช่แค่ดูดีที่สุดในซีรีส์ แต่ยังถือเป็นอีกหนึ่งเกม JRPG ที่งดงามมากๆ แม้จะมีวัตถุและพื้นผิวโผล่ๆหายๆอยู่บ้าง แต่ด้วยทุกๆ location ที่ออกแบบมาได้อย่างดี น่าค้นหา และเต็มไปด้วยรายละเอียดที่ถูกอัดแน่นเข้ามา quest รองและกิจกรรมเสริมมากมาย ไปจนถึงหลังจบเกม ก็น่าจะพูดได้เต็มปากว่า Tales of Arise คือ Tales ภาคที่ดีที่สุด และเป็นอีกหนึ่งเกม JRPG ที่แฟนๆ ไม่ควรพลาด
I thought I had been doomed to a life of solitude.
That doesn't mean I'm going to stop looking out for you.
และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Tales of Arise พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ
Tectonic Fission!